สวัสดีครับพวกเรา เทศกิจช่วยถือหน่อยดิ ถ่ายผมตรงเนี้ย อันนี้ให้พี่เทศกิจช่วยเป็นแอดมินให้ก่อนนะโอเคถ่ายของผมเงี้ย ได้เข้าใจป่ะ สวัสดีครับพวกเราตอนนี้ก็อยู่ที่เขาเรียกว่าตรอกสาเกนะนี่เราก็อยู่ใกล้ๆราชดำเนินนอก แล้วก็เป็นจุดที่เรา มีการแจกอาหารให้กับผู้ที่ยากไร้นะ จริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยจะมีการแจกอาหารริมถนนราชดำเนินกลางเยอะมากทำให้คนมารออาหารแล้วก็เป็นภาพที่แบบ เหมือนกับสกปรกรกรุงรังนะเราเลยจัดจุดแจกอาหารไว้ที่นี่ก็ให้ผู้ที่ ใจบุญเอามาช่วยกันก็เป็นเรื่องปัญหาหลักของกรุงเทพเพราะว่ากรุงเทพเองก็มีคนที่ยากไร้แล้วคนไร้บ้านอยู่ เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่แจกอาหารก็จะมีคนเอาอาหารมาแจกก็จะมีทั้งคนที่เป็นคนไร้บ้าน และคนที่ยากจน ที่อาจจะรายได้น้อยก็มา เอาอาหารทานเสร็จอาจจะกลับไปฝากคนที่บ้านบ้างอะไรเงี้ยแล้วกลับไปอยู่มันถ้าคนที่เห็นอยู่แถวเนี้ยประมาณ 100% เนี่ยก็จะเป็นคนไร้บ้านได้ 20-30% อีก 70% ก็จะเป็นคนจนเมืองแหละที่ประหยัดค่าใช้จ่ายก็จะมาหายนี่ก็จะมีเจ้าภาพใจบุญเนี่ยมาเอาอาหารมาแจกเขาจะจัดให้เป็นระเบียบนะอนาคตเราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งที่อยู่ตรงไอ้ประปาแม้นสีนั้นนี้ก็ได้เช่าที่เตรียมให้เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นแต่ว่าอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องร่วมมือกับหลายหน่วยงานนั้นปีใหม่ปีนี้ก็นึกถึงคนที่ยากลำบากนะว่าหลายๆคนก็ปีใหม่ก็อาจจะไม่ได้อยากฉลองหรอกเมื่อกี้เราก็ซื้อไอติมแจกเขาไอติมถ้วยหนึ่งก็เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่ให้แล้วก็มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ นั้นจริงแล้วแก้ปัญหาเรื่องแจกอาหารคงเป็นที่ปลายเหตุนะในต้นเหตุคือต้องแก้เรื่อง การฝึกงานอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เราก็ทำงานกับทางพม. ทางรัฐมนตรีก็เข้มแข็งก็ร่วมมือกันก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศก่อนนะเดี๋ยวมีคนใจบุญมาอ้าว ดูคนใจบุญที่เอาอาหารมาแจกหน่อยมาสวัสดีครับพวกเรา อยู่ไหนกันเนี่ยสองคนเนี่ย
ผมอยู่ท่าอิฐครับนนทบุรีครับ
ผมอยู่ นครปฐมครับ
แล้วเป็นไงบ้างมาทำมาเอาอาหารมาให้
ครับวันนี้มา
มาบ่อยไหม
คือตรงนี้จะมาครั้งแรกแล้วจัดงานปีใหม่ให้เขาครับ
อ๋อตรงกับตอกสาเกนี่นะ
ใช่ต่อสาเกครับแล้วก็มาหม้อข้าวสามหม้อ
โอเค ไหนอยู่ไหนเนี่ยข้าวอยู่ไหนเนี่ย
แล้วก็ ข้าววันนี้มันเหลือหม้อหนึ่งก็เลยมาร่วมสมทบ
อ๋อเมื่อกี้ไปจัดงานไปแล้วสมทบกันอันนี้เราก็เหมาก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขานะเลี้ยงปีใหม่ให้กับคนยากไร้สวัสดีครับพี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
กับตรงนี้ครับ
ไหน
บ้านอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่โมบัตนะครับ
เดี๋ยวกลับบ้านใช่ไหม โอเคไปไหนอยู่ไหนกะเพราอยู่ไหนเนี่ย
กะเพราหมดเกลี้ยงครับ
หมดแล้วเหลือข้าวใช่ไหมอ๋อเหลือข้าวหม้อหนึ่งนี่ข้าว
เรามาร่วมกับท่านผู้ว่าครับ
กะเพราเกลี้ยงแล้วโอเคอันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยว แจกชาวบ้านอยู่นะ
นี่นะคะขอบคุณผู้ว่า
ช่วยกันนะ หอมฉุยเลย ทั้งคนไร้บ้านคนยากไร้ด้วยเนาะ บรรยากาศเดี๋ยวเราถ่ายห่างๆนะเพราะเราก็ไม่อยากให้เห็นหน้าพี่ๆเขาอยู่ห่างเมื่อกี้เราก็เหมาไอติมไปแล้ว
มาเดี๋ยวมาอีกเจ้าหนึ่งครับ
มีไหม
กำลังมาครับ
อ๋อเนี่ยจะมีผู้ใจบุญมานี่ก็อยู่ด้านนอก ก็อันนี้คือสภาพความเป็นจริงนะผมว่าเราคงปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเมืองเนี่ยก็มีทั้งคนที่ยากลำบาก แล้วคนที่ เหมือนกับอาจจะไร้บ้านส่วนหนึ่งแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ไร้บ้านน้อยนะใช่ไหมเทศกิจส่วนใหญ่ก็มีบ้านอยู่ พี่เล็กมาอธิบายหน่อยดิ นี่เป็นเจ้าถิ่นอยู่นี่ใช่ไหม
ครับผมว่าไงเขาจะอะไร
เป็นคนคอยจัดการคนส่วนใหญ่เป็นคนไร้บ้านหรือคนยากจน
ถ้ารับตีเป็นคิดเปอร์เซ็นต์ 70 30 70นำเพื่อไปจุนเจือในครอบครัว
คือ
30% กินนอนอยู่ที่นี่
70นี่คือมีบ้านอยู่
มีเช่าบ้านอยู่
ชาวบ้านอยู่แถวไม่ไกลไกลก็มีนะฝั่งนู้นก็มีฝั่งทนก็มีนะผมเห็นที่มีบางพัด
ไม่ไกล มี ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งทนกันมากกว่า
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็เราก็พยายามจัดให้เป็นระเบียบมากขึ้นแต่ก่อนไป
ก็คือใช้กฎระเบียบคือว่าการที่คุณจะมารับ ของแจกที่นี่คุณจะต้องใส่แมส
ใส่แมสเข้าแถว
เข้าแถวเป็นระเบียบถ้าคุณไม่ใส่แมส
แล้วก็ดูจัดไม่ให้ได้เยอะเกินไป
ผมก็ไม่ให้เข้ามารับ คือ
คนที่จะแจกต้องลงทะเบียนถูกไหม
ถ้าลงทะเบียนล่ะ
ถ้าเทศกิจให้ลงทะเบียนไหม
คือลงทะเบียน
คนที่จะมาแจก
ถ้าลงทะเบียนมาตอน 6 โมงเย็น
เอาเวลาเดียวกันใช่ไหม
ครับผม
นี่ก็คนใจบุญมาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ
ที่บ่ายเจ้าแล้วครับ
เราก็อยู่ห่างนะเพราะเราไม่อยากให้เห็นหน้าพี่ๆเขา ก็อย่างที่บอกแล้วว่า ปีใหม่เราอาจจะมีความสุขกันนะที่เรา แต่ว่าก็มีคนอีกจำนวนมากเลยที่บางทีบ้านยังไม่จะอยู่เลยแล้วก็งานก็ไม่ได้ทำแล้วก็ยังมีคนรออยู่ที่บ้านอีก นะก็เลยวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมเยียนครับจริงแล้วมาเยี่ยมเยียนแถวนี้บ่อยแล้วนะก็ยังจัดนี่ก็จัดเป็นระเบียบนะหมายว่ามีคนเดินมาก็มาอยู่ห่างๆนะแล้วก็มารับทุกคนก็เข้าระเบียบด้วยความอดทน นะไม่มีการแบกคิวกันแล้วก็ให้เก็บขยะให้เป็นระเบียบทิ้งขยะกันหลายคนพอได้หาก็กลับบ้านนะไม่ได้อยู่ ส่วนคนที่หน่อยนี่ก็เราก็มีเมื่อวานเราก็มีมาคัดเลือกว่าใครอยากไปอยู่บ้านแต่ว่าถามว่าเราจะจับเขาไปขังได้ไหมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคือบางคนมองว่าปัญหาคนในบ้านทำไมไม่จับไปขังให้หมด ไม่ใช่ง่ายอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่เขาเดินเขาอยู่ริมถนนทุกคนก็มีสิทธิ์อยู่ริมถนนใช่ไหม มันก็อาจจะต้องทำด้วยความละเอียดอ่อนนะเป็นเรื่องความละเอียดอ่อนเพราะทุกคนก็เป็นคนเหมือนกันเขาเป็นคนที่โชคร้ายชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะ นี่ก็มีผู้ใจบุญมาอีกคนหนึ่งก็จะจุดตรงนี้นะจุดที่เราเอาอาหารมา ให้คนยากไร้แต่ว่าพวกเราไม่ต้องเอามากันเยอะนะค่อยๆดูเพราะว่าบางทีมาเยอะไปก็ไม่มีประโยชน์ตอนนี้ที่เราอีกทำอีกโครงการหนึ่งคือฟู้ดแบงค์นะเราก็ทำต้นแบบเป็นธนาคารอาหารที่อยู่หลายๆจุดตอนนี้จุดที่ห้วยขวางกับที่บางขุนเทียนเดี๋ยวที่หน้าจะพาไปดูนะครับ ก็เป็นจุดที่เอาลูกลงอาหารแล้วก็ไปลงที่ชุมชนที่เปราะบางนะ ก็พวกเราที่อยู่บ้านฉลองปีใหม่กันนะครับก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยนะ อันนี้ก็คือคนใจบุญนะที่มาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไลฟ์ได้ไหมเนี่ย
ที่ระลึก
ไลฟ์ได้ไหมไม่เป็นไรตามสบายมาทำบ่อยไหมเนี่ย ทำที่ไหนบ้างอะ
นี่อย่างเดียว
ที่จุดนี้เลยครับคุณไหนกันนะให้ความรู้หน่อย
นะครับ
มาอาทิตย์ละกี่หนนะ
แล้วแต่ที่ครอบครัวจะทำครับ
อ๋อทั้งนี่มาพี่น้องกันเหรอ
เปล่าครับแฟนผมครับ
ใช่ อ๋อแฟนกันดีจ้า ดีแล้วเนี่ยอะไรมันเนี่ยข้าวอะไร
อ๋อ คือที่บ้านเขาทำครับ
อ๋อแล้วก็มาให้
ผัดหมี่ครับ
วันละกี่ชุดเนี่ย
ประมาณ30-50 ครับ
30 โอเคแล้วก็มาทิ้งจุดนี้นะ
ครับ
อย่าไปแจกริมถนนนะไม่เอานะต้องมาจุดนี้นะ
ได้
ได้เจ้าละน้องนี่เขามาที่นี่ประจำ
เขาบอกครับก็เลยมาจุดนี้ครับเมื่อวานก็มาจุดนี้ครับ
มาประจำใช่ไหม ดีครับอ่ะสวัสดีปีใหม่นะบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ลาดพร้าวครับ
โอ้มาไกลเนี่ย โอเคดีจุดแจกที่นี่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ครับ
แล้วก็จะได้ไม่ไปกระจายทั่วนะจะได้ดูแลเขากันครับขอบคุณนะครับน้อง คือจุดนี้ก็ดีเพราะว่าทำให้มารวมที่นี่จุดนี้ใช่ไหมแล้วก็
ท่านครับขออนุญาตลาก่อนครับ
ขอบคุณมากนะโอ้ย
เดี๋ยววันหลังจะมาแจกใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะขอให้ได้บุญเยอะๆนะทุกคน
ร่วมกับท่านด้วยครับสวัสดีร่วมกับท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับช่วยกันนะโอเค
คืออย่างเจ้าเนี้ยนายเขาจะมาอาทิตย์ละครั้ง
โอเคดีละ
คือ 2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งถ้ามาจุดนี้จุดเดียว
แต่จุดนี้เดี๋ยวเราก็จะมีแพทย์มา มีดูแลสุขภาพอะไรด้วยใช่ไหมบางวัน
ทุกวันละครั้ง
ทุกวันอังคารก็จะมีทางแพทย์จากกทมมาดูแล
ใช่ครับ
แล้วก็อันหนึ่งที่เขาไม่มีคือบัตรประชาชนถูกไหม
ก็เขามีให้ทำเขาจะมีรถมาทำให้
มีให้ทำบัตรประชาชนด้วย
ใช่ครับ
ทีแล้วต้องดูนี่แหละ
แล้วก็ย้ายสิทธิ์บัตรทอง
โอเค เนี่ยเขาแจกค่าแล้วก็เริ่มรับกันเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยู่กันด้วยมีความมีระเบียบ
แล้วพี่ศักดิ์
อันนี้ก็เป็นจุด
หมอที่เขามาวันอังคารหมอจากโรงพยาบาลอะไรนะโรงพยาบาลอะไรนะ
ครับ อ๋อ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ในกรุงเทพมหานครที่อาจจะไม่ใช่จุดที่สวยงามที่นักท่องเที่ยวมาดูแต่ว่านี่คือชีวิตจริง ที่คนเมือง ก็จะมีอย่างเงี้ยมีคนที่อาจจะ โชคไม่ดีนะแล้วก็อาจจะเป็นจุดจังหวะชีวิตที่ ยากลำบากนะผมว่าเราก็ต้องช่วยประคองกันไป แล้วก็จริงแล้วเราก็มีคนมีส่วนเหลือที่จะมา จุนเจือส่วนขาดได้นะจะจับแมทชิ่งยังไง ดูแลให้เรียบร้อย นะมันจริงแล้วคนที่มาก็ต้องบอกว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่คนไร้บ้านนะเป็นกลุ่มคนยากจน ที่บางทีเขาก็อาจจะประสบความปัญหาเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะก็ช่วยกัน ครับ ก็เป็นปีใหม่แล้วก็คิดถึงคนเปราะบางเหล่านี้เนาะ ก็มีอีกหลายกลุ่มเลยที่อาจจะไม่ได้ฉลองปีใหม่เหมือนพวกเรานะครับแต่ไม่เป็นไรพวกเราก็ ที่กลับบ้านก็เดินทางปลอดภัยแล้วก็ขอให้มีความสุขนะ เดี๋ยวเราเลี้ยงไอติมเขาอีกดีกว่าเนี่ยเจ้านี้เหลือกี่ถ้วยเนี่ยไปดูดิพี่เล็ก
เจ้าไหน ไอติมหมดแล้ว
เจ้านี้มีกี่เจ้าหนึ่งใหม่เจ้าใหม่ไหมอย่างนี้ เจ้าใหม่รู้จักไหมอย่างนี้
พ่อลูก
นะเขาลูกกันเหรอ
พ่อลูก พอแล้วนาย
เอาไม่เป็นไร
พี่ศักดิ์ไม่ต้องละไม่ต้อง
ได้ไปแล้วปีใหม่ไม่ละเด็กเลี้ยงมาลองถามดิไป
เอาละ สามสอง
เขาก็จัดการนี่เราก็เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมาก๋วยเตี๋ยวเข้าไปเลยนะ ก็ช่วยกันนะผมว่าปัญหาไม่ใช่ปัญหาแล้วผมว่าไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพแล้วทุกเมืองเราดูเมืองไม่ใช่เป็นนิวยอร์กเป็นซานฟรานซิสโกเมืองใหญ่ทั่วโลกก็มีปัญหาเพราะว่าเมืองมันเป็นจุดรวมของความหลากหลายนะมันมีคนหลากหลายคนที่มาหางานคนที่โชคไม่ดีมันไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพที่มีคนยากจนผมว่าเราก็ต้องยอมรับความจริงอ่ะแล้วก็ต้องแก้ปัญหามัน นะนี่ก็มีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปก็ผมว่าก็ธรรมดา แล้วผมว่าคือดูแลอย่าให้ทะเลาะกันอย่าให้มีปัญหา สร้างโอกาสให้เขานะก็ต้องดูเรื่องฝึกงานเรื่องอะไรไปครับ
ต่อไป500
ตอนนี้
ต่อไป
โอเคเอาเหมา
อ้าว
เอาเลี้ยงไอติมปีใหม่หน่อยพวกเรา
มานี่มานี่มานี่
ได้กี่ถ้วยเนี่ย ได้เยอะอยู่กี่ถ้วยอะ ไหนดูที่มีไอติมเหลือเท่าไหร่นี่เราจะเหมาเลี้ยง
วันนี้ถังใหญ่
โอ้ยจะหมดแล้วเนี่ยเอาเลยลุย
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ไปจัดทิวดีพี่เล็ก
เอาดูเอาดู
เราเลี้ยงไอติมปีใหม่
ขึ้นไปข้างบนเลย ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวรถคันนี้ถอยขึ้นไปข้างบน
พี่เล็กดูจัดระเบียบไปดี จริงแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งที่ทำข้าวแกงมาบ่อยๆเนาะมากลับไปแล้วใช่ไหม
ครับผมคุณชาย
ชื่ออะไรนะ
คุณชาย
คุณตายใช่ไหมโอเคสวัสดีครับ
ไปต่อท้ายนู่น
เราก็จะมีเทศกิจมาช่วยดูแลตลอดนะ ขอบคุณนะน้อง แจกหมดแล้วนะรวดเร็วมากเลย ขอบคุณนะสวัสดีปีใหม่นะครับ ใครขับมาเนี่ย ขับมาเองกัน ขอบคุณนะสวัสดีปีใหม่นะ น่ารักมากฮะเด็กๆก็ยังมาช่วยกันนะ มันคนมีส่วนเหลือเยอะถ้ามาจนเสื่อนขาดได้ผมว่าเมืองเราอยู่ได้นะช่วยกัน นี่ปุ๊บเราก็ไอติมปุ๊บก็เข้าคิวเลยไอติม อย่าให้รอเกินถ้วยไอติมนะพี่เล็ก พวกเราครับก็ไม่มีอะไรนะก็เห็นว่าเมืองก็มีทั้งคนที่ สบายกับที่อาจจะมีปัญหาบ้างก็ช่วยกันดูแลไป นั่นก็เป็นช่วงปีใหม่ก็เป็นช่วงที่ดีที่เราจะคิดถึงคนที่ยากลำบากนะแล้วก็แบ่งปันกันถ้ามีโอกาสนะครับ ไปแล้วพี่เล็กขอบคุณมากเดี๋ยวพรุ่งนี้แวะไปเยี่ยมอีกนะ
เดี๋ยวขอปรึกษา
เอาเดี๋ยวปรึกษากันเดี๋ยวแวะมาเดี๋ยวไลฟ์จบก่อน นะโอเคก๋วยเตี๋ยวแจกไปกี่ถ้วยแล้ว
ไม่หมดไม่หมดไม่เลิกค่ะ
จริงดิ ไม่หมดไม่เลิกเลยเนี่ย ไม่ใช่มีแต่เส้นนะ สวัสดีครับกินยัง
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยไหมเอา โอเคนี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ลำลูกกาครับ
ขออนุญาตไลฟ์สดได้ไหม มากินทุกวันไหม
มาทุกวันทุกวัน
โอเคแล้วกลับบ้านนอนที่ลำลูกกาทำอาชีพอะไรตอนนี้
ทำงานเตาแก๊สครับเตาแก๊สทำเตาปิ้งย่างหมูครับ
อ๋อ
แก๊สน่ะ
แต่ว่าก็มาช่วยลดค่าใช้จ่ายมากินข้าวที่นี่ผมมาไกลเนี่ย
ไกลลำลูกกาเนี่ยทูป่าเตวี
เอาแล้วทำงานที่ไหนอ่ะ
ที่คลองสอง
อ๋อ
ลำลูกกา
มาทุกวันเลยเนี่ย
ทุกวันอาทิตย์หยุดงานอยู่อาทิตย์ไงวันนี้วันหยุด5 วัน
ก็เลยมากินข้าวที่นี่โอเคเอา
งานหยุด5 วัน
กินสร้างพักผ่อนแล้วก็ไปทำงานต่อนะ โอ้น่ากินไว้ก๋วยเตี๋ยว
ปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ มีความสุขมากนะพวกเรา โอเคครับ ไปขอบคุณนะ อ้าวก๋วยเตี๋ยวจะหมดแล้วโอเคไปแล้วพวกเราก็ส่งความสุขนะครับพวกเราแบ่งปัน ผมว่าความสุขคือการแบ่งปันเนาะ ความสุขที่เราเห็นคนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยสวัสดีครับอยู่ไหนเนี่ย โอเคแล้วมาทำไมอ่ะ
มาเที่ยวเล่น
เอามาเที่ยวเล่น ไปแล้วครับพวกเรา ก็ปีใหม่ก็ผมว่าสุขที่สุดคือการแบ่งปันนะการเห็นคนอื่นมีความสุขมากขึ้น ก็ได้มีความสุขที่ แท้จริงมั้งโอเคสวัสดีครับพวกเราสวัสดีปีใหม่นะเดี๋ยวมาเดินไปดูไฟที่วัดมหาธาตุดีกว่าของนี้ สวัสดีครับ